GakuDesu สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะเราได้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราวันนี้ครับ ขอต้อนรับคุณซิมจากช่องซิมห้าสิบสองครับ สวัสดีครับคุณซิม
สวัสดีครับผมซิมจากช่องซิมห้าสิบสองครับ
ช่องซิมห้าสิบสองนี้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างครับเนี่ย
ในตอนนี้ก็ช่องผมก็จะทำเกี่ยวกับพวกข้อมูลสัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมนครับผมแล้วก็จะพาไปงานอีเวนต์อุลตร้าแมนบ้างครับผมถ้ามีงานจัดอะไรประอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อคุณซิมนี่ดูอุลตร้าแมนมาเยอะไหมครับเนี่ย
ถ้าถ้าถามว่าดูเยอะไหมต้องบอกว่าดูมาตั้งแต่เด็กเลยครับผมก็ทางพ่อแม่ก็จะซื้อแผ่นซีดีมาให้ก็ได้ดูครับผมจะเป็นพวก
อืม
ตั้งแต่อุลตร้าแมนคนแรกยันอุลตร้าแมนทาโร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีไดนาทีก้าปะปายบ้างอะไรอย่างนี้
ดูทุกภาคเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ติดตามดูมาตลอดใช่ครับผม
ตั้งแต่ภาคแรก อ่า ก็ถือว่า อ่ะ วันเนี้ยเราได้สายข้อมูลจริงๆของอุลตร้าแมนนะครับ เนื่องจากช่องของผมเนี่ยคุณซิม เอาง่ายๆว่าผมอะทำเป็นโทคุซัตสึแบบ all around เนาะ ไม่ได้เจาะจงเป็นอุลตร้าแมนเหมือนช่องของคุณซิมเนาะ ดังนั้นมันก็จะมีแฟนคลับหลายๆคนเขาแบบว่าเอออยากรู้ข้อมูลเรื่องนั้นเรื่องนี้
ครับผม
อ่ะแฟนคลับอุลตร้าแมนก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเวลามาถามข้อมูลอะไรผมในด้านอุลตร้าแมนอ่ะผมก็จะออกตัวเสมอว่า เอ้ยผมไม่ได้ดูอุลตร้าแมนขนาดนั้นนะ ผมดูแค่ตามเป็นซีรีส์หลักอย่างเดียวนะ อะไรอย่างนี้ แต่ดูไม่ครบด้วย เออ อะไรแบบนั้นอะเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้เนาะคุณซิมมันก็เกี่ยวกับอุลตร้าแมนนั่นแหละ ซึ่งอุลตร้าแมนซีรีส์อ่ะมันก็มีหลายภาคมากๆ
ครับผม
มีทั้งซีรีส์หลักซีรีส์เสริม อ่ะผมคนหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่แฟนอุลตร้าแมนก็งงว่าไอซีรีส์ที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไอพวกอุลตร้าไฟคอนิเคิลอะไรอย่างเงี้ย เออมันเล่าเนื้อหายังไงมันสำคัญขนาดไหน ถึงขั้นอ่ะบางตัวโผล่มาในซีรีส์หลักเลยก็มีนะเห็นภาพสุดก็น่าจะเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ป่ะคุณซิมที่มีไอพวกแอบโซลูทกับรีบูทโผล่มานะครับใช่ปะ
อืม ใช่ใช่ครับผม
นั่นแหละ ดังนั้นอ่ะ คนที่ไม่ได้ตามซีรีส์ไอ้พวกนั้นอ่ะ อย่างผมอ่ะก็จะค่อนข้างงง วันนี้ก็เลยอยากจะถามคุณซิมว่าซีรีส์พวกเนี้ยมันเริ่มมาได้ยังไง เออ มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเค
มีกี่เรื่องแล้วบ้างอะไรเงี้ย แล้วแต่ละภาคมันเล่าเกี่ยวกับอะไร อ่ะ ผมในฐานะคนที่ดูอุลตร้าแมนแค่สายหลักอ่ะอาจจะไม่ได้เจาะลึก ผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ้ย พวกนี้มันต้องดูยังไงบ้างครับ มันมีที่มาที่ไปยังไง อ่ะ คุณซิมพอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับ
พูดก่อนว่าอุลตร้าแมนอ่ะอุลตร้าแมนซีรีส์หลักอ่ะปัจจุบันเนี้ยมันจะมีประมาณยี่สิบห้าตอนจบนะครับซึ่งไม่เหมือนกับพวกไรเดอร์เซนไตที่จะมีห้าสิบตอนและด้วยที่ว่ามียี่สิบห้าตอนอ่ะก็คือจะฉายได้แค่ครึ่งปีใช่ไหมครับและอีกครึ่งปีอ่ะเขาก็เลยทำพวกซีรีส์
ครับ
recap ตัวละครมาคั่นเพื่อว่าตอนนั้นอ่ะเขาจะไปสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาทำซีรีส์ใหม่อะไรประมาณเนี้ยครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกซีรีส์เนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นซีรีส์
อืม
recap อะครับ recap แนะนำตัวละครเก่าๆของในอุลตร้าแมนว่ามีตัวอะไรบ้างเหมือนเอาแบบตอนเก่าๆมา rerun ฉายอะแล้วทำเป็นรูปแบบที่น่าสนใจขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้คือแทบแทบจะทุกเรื่องเลยไหมครับ หรือว่าเป็นเฉพาะบางเรื่องที่แบบเอา recap อะไรแบบนี้ครับ
เป็นเป็นเฉพาะบางเรื่องครับผมอย่างเช่นอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟ
อ่ะ
New Generation แล้วก็มหาภัยสมคบคิดอะไรเงี้ยครับผมมันจะเป็นซีรีส์ซีรีส์แยกอะครับมีเนื้อหาใหม่แต่เป็นซีรีส์แยกของอุลตร้าแมนนะครับคือจะไปโฟกัสที่กลุ่มอุลตร้าแมนจากนครแห่งแสงอะครับคือแบบจะโผล่มาหลายตัวมากก็จะแบบเอาอุลตร้าแมนเก่าๆมาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีศัตรูใหม่ก็คือพวกแอบโซลูเทียนที่ไปโผล่ในทิกเกอร์ครับเป็นเนื้อเรื่องเสริมที่ต้องดูอะไรประมาณเนี้ย
ต้องดูเลยเออเออมหาภัยโสภพคิดนี้คือต้องดูเลย
ใช่ต้องดูเลย มันจะมีอยู่สามภาคอะครับของ Ultra Galaxy Fight ใช่ต้องดูเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเสริมที่ควรดู
ว้าว ครับ ครับ เท่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยไออุลตร้าแมนซีรีส์หลักอะเออมันจะทำมาเรื่อยๆจนจบเมบิอุสเนาะเพราะหลังจากเมบิอุสเสร็จแล้วเขาก็จะไปพวกอุลตร้ากาแล็กซี่ก่อนเออผมอยากทราบว่าอุลตร้ากาแล็กซี่เนี่ยมันเล่าเกี่ยวกับอะไรครับเพราะว่าผมเห็นนะผมเห็นผ่านๆเลยผมเห็นตั้งแต่เด็กรู้จักเลยแหละแต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูเจาะลึกขนาดนั้นมี
อืมใช่
The Movie เอาเซโร่มาด้วยเออนั่นแหละมันมันคือซีรีส์อะไรยังไงครับเนี่ย
อ๋อ โอเคต้องบอกก่อนว่าอุลตร้ากาแล็กซี่อ่ะตอนแรกอ่ะเขาทำมาโปรโมทเกมที่เอาแบบสัตว์ประหลาดมาสู้กันเขาก็เลยทำมาสองภาค
อืม
ซึ่งอุลตร้ากาแล็กซี่อ่ะจะมี The Movie เยอะมากก็คืออุลตร้ากาแล็กซี่กำเนิดซีโร่ก็คือเป็นภาคที่เปิดตัวอุลตร้าแมนเบเรียลแล้วก็อุลตร้าแมนซีโร่
อันนี้คือซีโร่โผล่มาครั้งแรกใน The Movie นี้เลยเหรอครับหรือว่าโผล่มาก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่ครับผมเปิดตัวใน The Movie นี้เลยครับผม
ว้าวโอ้อันนี้ความรู้นะครับเนี่ยอ่ะโอเคครับต่อเลยครับ
แล้วก็จะมี The Movie ต่อๆมาก็คือเอ่อที่เกี่ยวข้องกับพวก Ultra Galaxy อ่ะก็คือจะมีไปโผล่ The Movie อื่นก็คือมีซีโร่ไปปรากฏตัวด้วยโอเคหลังจากนั้นอ่ะ Ultra Galaxy ก็จะจบไปแล้วแล้วก็จะไปโฟกัสของซีโร่แทนจะเป็นเนื้อเรื่องของซีโร่
ก็ในเรื่องเซโร่นี้เขาเล่าไหนครับเนี่ยเพราะว่าผมเท่าที่จำความได้เซโร่ไม่มีซีรีส์เป็นของตัวเองเนาะหมายถึงว่าไม่มีซีรีส์ที่แบบเราคุ้นคุ้นตากันอะแบบเอ้ยมีร่างสถิตมีหน่วยพิทักษ์โลกอะไรแบบเนี้ยเออเซโร่จะไม่มีซีรีส์แบบนั้นก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาไปเล่าเซโร่ที่ไหนเออเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเซโร่นี่แม่งลูกรักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากรู้ครับ
อ๋อ ใช่ โอเค ก็คือต้องพูดก่อนว่าซีโร่เนี่ยอย่างที่รู้กันคือเขาจะไม่ได้ทำเป็นซีรีส์ใช่ไหม ก็คือเขาจะเล่าเรื่องราวของซีโร่อะผ่าน The Movie ก็คือทำเป็น The Movie ต่างๆขึ้นมา แล้วก็ทีเนี้ยเอาเป็น The Movie มันมีหลายภาคใช่ไหม เขาก็กลัวแบบคนจะตามดูไม่รู้เรื่องใช่ไหม เขาก็เลยสร้างเป็นอุลตร้าแมนซีโร่
ครับ
The Chronicle ก็คือเป็นการเอา The Movie ทั้งหมดที่เกี่ยวกับซีโร่อะมาตัดเป็นซีรีส์ยี่สิบหกตอนจบ เป็นเหมือน recap ทั้งหมดของซีโร่เอามาเอามาอยู่ในซีรีส์นี้ครับผม
อ่าก็คือ Zero The Chronicle อันนี้ก็คือ recap ของเซโร่เนาะ
ใช่ใช่
อ่าก็หลังจากนั้นก็เราก็รู้จักเซโร่มาอะไรมาเออแล้วหลังจากนั้นผมจะจำได้ว่าเออในบรรดาเซโร่ไอเซโร่ไฟนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อุลตร้าซีโร่ไฟนะครับผมจะเป็นเหมือนมินิซีรีส์ของอุลตร้าแมนซีโร่ครับผมหลังจากที่อุลตร้าแมนซีโร่ไปเจอกับพวกไดนากับอุลตร้าแมนคอสมอสเป็น
อ่าในซาก้านะ
The Movie ซาอุลตร้าแมนซาก้าอ่าก็คือเป็นเนื้อเรื่องหลักของซีโร่เหมือนกันครับ
ก็ถ้าใครอยากดูซีโร่ก็ควรดูเซโร่ไฟ
เป็น คือคือพูดงี้ดีกว่าถ้าถ้าไม่รู้จะดูซีโร่ยังไงไปดู อุลตร้าแมนซีโร่ The Chronicle จะรู้เรื่องเลย
อ่ารู้เรื่องเลยชัดเจนกว่า
ใช่ชัดเจนกว่าคือมันเอาทั้งหมดของซีโร่มาอยู่ในนี้หมดแล้วครับผม
อ่าโอเคครับก็หลังจากนั้นเอ่ออันนี้ Zero Fight อ่ะผมจำได้ว่าเออมันจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าก่อนที่จะเริ่มกิงกะอีกนะหรือเปล่าเออเพราะว่ามันใช้ชื่ออุลตร้าแมนเรสซิเดนต์พอมากิงกะกิงกะเอสวิกตอรี่ไฟอะไรของมันอ่ะเออมันถึงใช้ชื่อชินอุลตร้าแมนเรสซิเดนต์แล้วไอ้พวกหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีแบบมีการเล่าถึงแบบอุลตร้าแมนออฟอะไรอย่างงี้เนาะเออตอนแรกผมก็คิดว่าเออเขาจะคงจะจบกับอุลตร้าแมนเรสซิเดนต์แล้วอ่ะแล้วมันมีไฟออฟออฟโคนิเคิล Orb Origin อีกอะไรแบบเนี้ยเออแต่ Orb Origin อะผมเข้าใจว่ามันเป็นเนื้อเรื่องก่อนของ Orb ก่อนมาเป็นซีรีส์เนาะอันนี้ผมเข้าใจแต่หมายถึงไอ้พวกไฟออฟกับ
อืม
Orb Chronicle นี่มันคืออะไรครับเนี่ยทำไมมันมีทั้งไฟมีทั้ง Chronicle เลย
โอเคอุลตร้าแมน Fight Orb นะครับผมก็คือเหมือนอุลตร้าแมนซีโร่ก็จะคือจะเล่าเรื่องราวของอุลตร้าแมนออฟหลังจบจากซีรีส์ก็จะมีประมาณสามสิบนาทีเป็นหนึ่งตอนสั้นๆรวมกันสามสิบนาทีนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการเปิดตัวอุลตร้าแมนจีดมีอุลตร้าแมนจีดปรากฏตัวออกมาอะไรประมาณนี้ซึ่งอุลตร้าแมนออฟ The Chronicle ก็จะเหมือนอุลตร้าแมนซีโร่คือคือเอาอ่าอุลตร้าแมนออฟตั้งแต่ซีรีส์ The Movie อุลตร้าไฟออฟเนี่ยมารวมมาตัดอยู่ในอุลตร้าแมนออฟ The Chronicle
อ๋อเอาง่ายๆว่าหากินแล้วหากินอีกกับ footage เดิมๆระหว่างรอซีรีส์ใหม่อะไรประมาณนี้นะ
อ่า โอเคใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่
อ่า
Orb the Chronicle อ่ะมันจะไม่มี Orb Origin Saga นะมันจะไม่มี Orb มันจะไม่มี Orb Origin Saga
ก็ก็ควรดู Orb Origin แล้วก็มา recap อีกทีตรง Chronicle อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่เพราะ Chronicle มันจะรวมทั้งหมดอย่างที่บอกอะครับ
อ่า ไอซีรีส์ Chronicle นี่ก็คือจะรวมเป็น recap เลย
ใช่ใช่
รวมถึงไอ้ New Generation แล้วก็ Zero and Geed นี่ด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่อันนั้นก็เป็น recap เหมือนกันครับผม
อย่าง Zero and Geed อะอะผมพอเข้าใจแล้วว่ามันจะ recap ของ Geed เนาะเพราะว่า Geed มันก็มี Zero มาด้วยแล้ว New Generation ธรรมดาเนี่ยมัน recap ส่วนไหนครับเนี่ย
New Generation Chronicle มันจะเป็นอ่า recap พวกอุลตร้าแมนกิงกะถึงอุลตร้าแมนรูปอะครับแล้วก็จะมีเปิดตัวไทกะพวกในอุลตร้าแมนไทกะก็จะมีเปิดตัวอยู่ในตอนสุดท้ายอะครับ
อ่า อืมเขาเรียกว่ามันก็เป็นซีรีส์เสริมมาเพื่อแบบว่าเออให้แบบว่าคุณแบบดู recap ได้อะไรได้แล้วก็เอ้ยมันจะมีเปิดตัวอุลตร้าแมนตัวใหม่มานิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมประมาณนั้น
เพราะเออนั่นแหละ เพราะผมก็รู้สึกว่า เอ้ย เปิดตัวอุลตร้าแมนอะไรเอ้ยทำไมเรา อันนี้ส่วนตัวนะ คนที่ไม่ได้ตามอะอย่างผมอะเอ้ยทำไมเราไปเห็นอุลตร้าแมนตัวนี้ไปอยู่เรื่องนั้นก่อนแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย มีบ้าง มีบ้าง แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะ
อ่า
แต่ไม่ใช่ทุกตัว แล้วก็อุลตร้า Galaxy Fight New Generation Heroes เนี่ยคุณซิม อันเนี้ยมันคือซีรีส์เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
อ่ามันเป็นซีรีส์แยกเหมือนที่ผมเคยบอกไปตอนต้นคลิปอะครับก็คือพวกเนี้ยมันคือเนื้อเรื่องหลักเว้ยแต่มันจะไม่ได้เล่าผ่านอุลตร้าแมนแค่คนเดียวอะ
ก็คือเป็นอีกเนื้อเป็นเนื้อเรื่องของตัวเองไปเลยเนาะ
เขา
ไม่มีการ recap เนาะเอ Galaxy Fight New Gen เนี่ย
ใช่ใช่เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องของตัวเองไปเลยแต่มันมันก็จะเอาพวกอุลตร้าแมนตัวเก่าๆมาปรากฏตัวเช่นพวกกิงกะเอ็กออฟอะไรเงี้ยวิกตอรี่
ถ้าถ้าพูดมาแบบเนี้ยไอ้ที่ผมหามาก็จะเป็น Chronicle Z Hero Odyssey หรือแม้กระทั่ง Chronicle D อันนี้เราเรารู้แล้วว่าเออ recap ไอ้เจ้าตัวเซตกับไดนาแน่ๆเอ้ยไม่ใช่ไดนาเดกเกอร์หรือเปล่า Chronicle D เดกเกอร์กับไดนาประมาณนั้นเออผมก็ไม่แน่ใจโอเคแล้วสุดท้าย
ใช่ ใช่ เทเกอร์กับไดนา
อันเนี้ยเหมือนจะล่าสุดเลยมั้ง New Generation Star เนี่ย อันนี้เท่าที่ฟังคุณซิมพูดมามันก็คือเนื้อเรื่องแยกของตัวเอง ใช่ไหม New Generation Star
New New Generation Star จะเป็นเนื้อเรื่อง recap
อ๋อ recap อีกแล้ว โอ้วันนี้คราวนี้เปลี่ยนชื่อ
recap แต่ว่า
คราวนี้ไม่ใช่ Chronicle แล้ว อ่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีเนื้อเรื่องหลักของตัวเองดำเนินไปด้วยเข้าใจไหม
อ่าก็คือผสมปนเปกัน
ใช่ New Generation Star เนี่ยมันจะมีอยู่สองภาคก็คือภาคของที่มีซีโร่เป็นคนนำแล้วก็ภาคสองพันยี่สิบสี่ที่เพิ่งจบไปเอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่าเอาภาคของของซีโร่ก่อนละกันก็คือ
ครับ
New Generation Star ของซีโร่อ่ะมันจะเล่าถึงอยู่ๆข้อมูลของอุลตร้าแมนในนครดินแดนแห่งแสงอ่ะก็ถูกลบไปแล้วทีเนี้ยพวกพวกเหล่าฮีโร่อ่ะก็ต้องมามานึกถึงความทรงจำของตัวเองว่าผ่านอะไรมามั่งมันก็เหมือนเป็นซีรีส์ recap อ่ะประมาณนั้น
ในเรื่อง create มากนะครับแบบเอ้ยลืมความทรงจำเอ้ยมานั่งรำลึกดีกว่าว่าเราทำอะไรไปเอ้ยในเรื่องมันเล่าแบบมันทำมาให้แบบ
อ่า
recap โดยเฉพาะเลยดีกว่า
ใช่ใช่แล้วก็ New Generation Star สองพันยี่สิบสี่ ก็คือจะเล่าถึงยูตะได้ดูอุลตร้าแมนเซตใช่ไหมครับ
ดูครับดูครับ
มันจะมีผู้หญิงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ในอุลตร้าแมนเซตอะครับ
อ่าครับ
อ่าเขาจะเล่าถึงคนนั้นแล้วก็อีกนิดในอุลตร้าแมนทิกเกอร์โอเคจะเล่าถึงว่าแบบจะพัฒนาเซเวนเกอร์อะหุ่นหุ่นประจันบานในในเรื่องอะจะพัฒนายังไงเขาก็เลยต้องมาดูเรื่องราวของอุลตร้าแมนรุ่นก่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อจะเอามาพัฒนาข้อมูลเอาเอาข้อมูลมาพัฒนาอะไรประมาณนี้
อ่า อ่าก็กึ่งกึ่ง recap แล้วก็ดำเนินในเรื่องหลักไปด้วยนะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่ะพอเข้าใจแล้วว่ามันจะ recap ยังไงแล้วมันจะเล่าในเรื่องหลักยังไงอ่ะก็โอเคก็เอาเรียกได้ว่าไอ้พวกซีรีส์รองๆพวกเนี้ยที่แบบไม่ใช่แบบซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์หลักเป็นตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการ recap บ้างแล้วก็มีดำเนินเนื้อเรื่องหลักที่ขยายความในจักรวาลหลักบ้างอะไรอย่างงี้เนาะก็
ใช่ใช่ครับผม
เรียกได้ว่ามีทั้งภาคที่ต้องดูเลยไฟบังคับว่าถ้าอยากติดตามอุลตร้าแมนก็ต้องดูหรือว่าบางภาคก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้อะไรแบบนี้เนาะโอเคก็ถือว่าได้ความรู้แล้วก็เคลียร์มากๆสำหรับผมคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันคืออะไรกันแน่แล้วแบบเราควรจะตามดูยังไงดีอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าข้อมูลของคุณซิมวันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆครับสำหรับแฟนอุลตร้าแมนที่ไม่ใช่แบบสายข้อมูลหรือว่าไม่ได้ตามอุลตร้าแมนขนาดนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เพิ่งเริ่มหัดดูอุลตร้าแมนเนาะเออแล้วงงว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันคืออะไรยังไงควรดูดีไหมควรเริ่มดูยังไงอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปในวันนี้ก็รบกวนคุณซิมฝากช่องอีกครั้งนึงครับว่าเออทำเกี่ยวกับอะไรแบบแนวโน้มในอนาคตอะไรแบบนี้อ่ะลองลองฝากช่องดูถึงแม้ว่าช่องของคุณซิมจะมียอด sub มากกว่าช่องผมก็เถอะ
โอเคงั้นก็ฝากช่องซิมห้าสิบสองด้วยนะครับผมจะทำเรื่องจะทำข้อมูลของสัตว์ประหลาดในซีรีส์อุลตร้าแมนแล้วก็อาจจะมีพาไปรีวิวงานของอุลตร้าแมนบ้างครับผมในตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับซิมห้าสิบสองครับ
ครับผม ครับซิมห้าสิบสองหรือว่าซิมห้าสิบสองนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเราสองคนแม่งเป็นเพื่อนกันเลยนะคุณซิม <laughs> เราเพิ่งมารู้ว่าเอ้ยแต่ละคนแม่งทำ
<laughs> ใช่
YouTube เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยลองชวนกันมาแจมดูเพราะว่าเอ้ยเราเราเรียนมหาลัยด้วยกันเราแบบเรียนคณะสาขาเดียวกันเลยอ่ะเรียกได้ว่าถ้าเป็นเหมือนโรงเรียนอะคือเราเรียนห้องเดียวกันเลยล่ะใช่ไหมล่ะ
สา ใช่
นั่นแหละ ดังนั้นก็ถ้าแฟนๆคนไหนอยากรู้ข้อมูลสัตว์ประหลาดอะไรยังไงตามไปที่ช่องคุณซิมได้นะครับ หรือว่าใครอยากรู้อะไรหรืออยากเห็นผมเอาคุณซิมมาทำคลิปด้วยกันอีกก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ เพราะว่าคุณซิมเขาก็ยินดีใช่ไหม
ยินดีครับผมยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องของคุณซิมด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทั้งผมแล้วก็คุณซิมด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนนี้ผมและคุณซิมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม